นี่ค่ะทุกคนกาแฟดำผสมกระวานของผึ้งก็ได้ชงเสร็จแล้วนะ และผึ้งอยากจะบอกว่าใครที่สายสุขภาพอยากลดน้ำหนัก อยากสลายไขมันต้องแก้วนี้ค่ะทุกคนค่ะค่ะก่อนอื่นสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะผึ้งอยากจะบอกว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยยิ่งดื่มหุ่นยิ่งดีเอวยิ่ง S ค่ะทุกคนค่ะผึ้งอยากจะบอกว่าประโยชน์ของกระวานเนี่ยมันมีเยอะมาก แต่วันนี้ผึ้งจะพูดแค่สั้นๆเอาแบบว่าสายลดน้ำหนักเลยนะ ประโยชน์ของกระวานนะคะทุกคนเขาจะช่วยบำรุงธาตุและก็ช่วยแก้ปัญหาธาตุในร่างกายที่ไม่ปกติได้ด้วยโอเคไหมค่ะและที่สำคัญกระวานจะออกฤทธิ์แบบว่าไปเร่งระบบเผาผลาญ พลังงานของเรานะนี่คือประโยชน์ของกระวานเอาแบบว่าสั้นๆนะ <laughs> สั้นได้ใจความถ้าเกิดเพิ่งจะพูดแบบว่าเกือบ40ข้อของประโยชน์กระวานนะโอ้โห มันเหมือนครูเลยนะ <laughs> นั่งพูดถึงประโยชน์กระวานนะค่ะและส่วนกาแฟ เนี่ยคือกาแฟดำเพราะว่าผึ้งไม่ใส่สารความหวานอะไรเลยเช่นนมหรือครีมเทียมหรือน้ำตาลคือผึ้งไม่ใส่อะไรเลยดังนั้นมันจึงเป็นสูตรกาแฟดำกระวานค่ะทุกคนค่ะส่วนกาแฟดำนะประโยชน์นี่เยอะมากๆถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่สารความหวานอะไรลงไปนะประโยชน์ของกาแฟดำในแก้วนี้นะเขาจะช่วยแบบว่า ลดน้ำหนักช่วยย่อยอาหารและที่สำคัญเขามีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยและก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็ลดความดันโลหิตนะเฮ้ยและเด่นๆเลยคือช่วยแบบว่ากระตุ้นการทำงานของสมองและก็ยังไปเพิ่มความจำด้วยและเขายังช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมได้ดีมากนะนี่คือแก้วนี้นะ และเวลาที่ดื่มค่ะทุกคนนะแก้วนี้ดื่มตอนเช้าค่ะถ้าเกิดว่าใครแบบว่า ไม่ดื่มกาแฟ สูตรนี้ข้ามไปก่อนเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครดื่มกาแฟอยู่แล้วนะ แค่ไม่ใส่น้ำตาลลงไปมันก็จะเป็นกาแฟดำผสมกระวานรับรองค่ะยิ่งดื่มหุ่นยิ่งสวยเอวยิ่ง S เพราะมีคนทำดื่มมาแล้วนะคะเอาแบบว่ายิ่งดื่มเอวยิ่ง S จริงค่ะและผึ้งกล้าพูดผึ้งก็ทำดื่มอยู่นะใช่ว่าผึ้งไม่ดื่มนะคะผึ้งดื่มแน่นอนนะและที่สำคัญถ้าใครอยากจะให้แก้วนี้เป็นตัวช่วยที่เห็นผลได้เร็ว มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็น เคยกินแบบว่าเต็มที่ก็ลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งนะทุกคนแล้วแก้วนี้มันจะส่งผลได้เร็วมากๆนะคะทำดื่มต่อเนื่องทำดื่มเป็นประจำนะคะทุกคน อะไรอะกาแฟดำผสมกระวานเห็นผลแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะลองไปทำดื่มนะถ้าใครอยากเอวS อยากหุ่นสวยเอาง่ายๆสูตรนี้เห็นผลจริงค่ะทุกคน แน่นอนค่ะรสชาติกาแฟดำมันขมอยู่แล้วนะสายสุขภาพอยากหุ่นสวยอยากเอวS ดื่มได้ค่ะทุกคนดื่มไม่ยากเลยนะค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะแล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปนะใครไม่ดื่มกาแฟดำยังไงก็เจอกับผึ้งในคลิปหน้านะว่าผึ้งจะมีอะไรมาฝากนะคะค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ